สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อ่าจุงปินมาแล้
มาช่องอะไรคะ
ว มาตาดารินอินเตอร์นะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
เที่ยวอีกแล้วนะคะ
ไปเที่ยวไหนคะ
เที่ยวเพื่อไอ้ไม่ใช่หัวหิน เออไปเที่ยวชะอำนะคะคราวนี้
ชะอำค่ะพาไปเด็กๆไปเที่ยวทะเลนะคะ ก็ปิดเทอมนะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวทะเลกันดีใจไหม
ดีใจ
ใครอยากเล่นน้ำบ้าง โอเค ไปยัง
เอ้
ไป ไปกันเลยค่ะ จะไปเจอกันที่ชะอำนะคะ
มาขับรถดีๆนะ
บ๊ายบาย เจอกันชะอำค่ะ
ไม่นะจ๊ะตามมาตามมา
มาตาสู้ๆอินเตอร์สู้ๆ
ได้แล้ว
เตอร์สู้ๆ เตอร์สู้ๆนะจ้า สู้ๆค่ะ ไม่กลัวแม่อยู่นี่ลูกไม่ต้องกลัว
แม่ อันโดโด
ให้แม่ถือตะกร้าไหม โอ้ยเตอร์นำไปแล้วเตอร์รอแม่ด้วยเดี๋ยวแม่นำไปก่อนเดี๋ยวน้อง ไม่ต้องกลัวมาเรื่อยๆลูกมา รอพี่ก่อน มาแล้วสู้ๆค่อยมาค่ะ มาตาทำได้พี่เชียร์พี่ดิเชียร์พี่ก่อน
พี่ดูดูพี่ดูดู
เออ <laughs> ไป
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรา
มาถึงแล้
ถึงที่พักแล้วนะคะ
ว ค่ะ ชื่อว่าอะไรคะ
รีเจนชะอำ
บีชรีสอร์ทค่ะ
โอ้เขาหรูขนาดนี้เลยเหรอคะทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วเราเราเราไปทางไหนคะเนี่ย
แล้วก็คิดว่าเข้ามาผิดนะ เรา
รีเจนชะอำพ่อไปไงอะ
อ้าวพ่อถามแม่ พ่อต้องถามแม่
อินเตอร์ อยู่ทางไหนอินเตอร์
พ่อนู้นนู้น พ่อติดทะเลอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางไปก่อนนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
อ่า
นี่คือเตียงของเรานะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็คือห้องพักของเรานะคะอินเตอร์ไปไหนแล้วคะอินเตอร์ไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้
เตอร์
เขาหายไปไหนอันนี้คือเราอยู่ชั้นห้านะคะ
อ้าวเตอร์มานอนเลยตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะอ่า
เอาละ
เออนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
นี่มา เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ น้องๆนะคะก็จะเห็นพี่เล็ก
เบาๆค่ะ
จุ๋ม
ว้าวมุมนี้ก็สวยนะคะ
ตอนใต้สองคนเลยตรงนี้
โอเคไหนลองนอนจิ เออหลับไหมหลับไหม
บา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 เข้ากล้องหน่อยดิโบกมือดิ
บ๊ายบ
เอ๊ะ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 คนง่วงนอน
ตัวตาแม่ได้เงิน
มีคนง่วงนอน
ตัวตาเป็น
อยากเล่นน้ำไหมอยากเล่นน้ำยังคะ
เยี่ยมดิเยี่ยมดิเยี่ยม
เย้ อันนั้นมันคาราบาวแล้วค่ะอย่างเงี้ยคาราบาว
เยี่ยม
แม่หนู
เย
แม่หนูอยากเล่นน้ำแม่มันแม่หนูอยาก
้
อ่ะบ้านนี้ จับจับดู
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เบอร์ดิ
จับไข่แม่อ่ะ
ปวิห้องอะไร
สวยมากสวยมาก
น้ำแม่อยู่ที่รถมันกระปุกนะไม่ได้มาเลย
ห้องปวิเบอร์อะไรโต๊ะ
ว้า ห้องโควิดแม่
เบอร์สองศูนย์แปด
นะ
สองศูนย์แปด
ศูนย์หก
นี้นะคะเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะ
พี่ฟังหนูนะ พี่วิไปเตรียม
น้องโปอยู่ปะลูก
ผ้าเช็ดตัวเตรียมที่ว่ายน้ำเตรียมผ้าเช็ดตัวบอกก็คือพอขึ้นปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาผ้าเช็ดตัวห่อห่อเขา
นี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สระน้ำนะคะ
ห่อเขาแล้วก็ จะห่อมาเฉยๆก็ได้หรือพี่วิจะเตรียมชุดไป
จะไปไหนกันคะ
ไปเล่นน้ำกัน
เย้
เดี๋ยวไปเจอกันที่สระน้ำนะ
โอเคค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะ
ใช่ไปเล่นน้ำกัน
ไปสระเด็กนะไปเลยบ๊ายบายไปเร็ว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  ยายเล่นด้วยเปล่า
โนดโนด
ยายเล่นด้วยเปล่า ไป ไปเล่นน้ำกันค่ะ
กี่เมตรจ้ะกี่เมตรจ้ะ
ไปเล่นน้ำกันนะคะค่ะ
แค่มาเล่นทะเลตรงนี้
โอเคว้าวทะเลสวยมากเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ทะเลขึ้นอยู่
เย้เก่งมากค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะอันใหญ่มากอัน ไม่กลัวไปได้เอาเลย อ้าว มาแล้วพี่มาตามมาแล้ว ว้าวเย้ เดี๋ยวรอน้องก่อนรอน้องก่อน มาเร็วบังหอมมาเร็ว อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเร็ว หนึ่งกดตุกน้ำไปนะมาเลย มาเลยวิว
ทุกคนเดี๋ยวพี่นำไปหาแม่นะคะ
โอเคมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเราทุกคนรอบทุกคนรอบ หนึ่งสอง
มาเลยมาเลยมาเลยให้ถึงแม่เร็ว
ถึงตูดหนูเอง
โอเค เก่งมากค่ะมาตาหันมาหาแม่หน่อยลูก
เดี๋ยวหนูจะ
ยิ้มหันมาหาแม่หน่อย สู้ๆหน่อย
สู้ๆ
ค่ะเอ็น จิ้ว จื้อ จีมาเลย จ้า สนุกไหมสนุกไหมคะ ไปแล้วแม่มั่งมา ทำไมเอาพุงไว้ มาเลยค่ะ มาเลย อ่าเดี๋ยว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 พอกันหนึ่งสองสาม จ้า สนุกไหมคะน้องหอม เย้ มาเลยเย้เก่งมากค่ะ ว้าว มาเลยเตอร์เรามาเตอร์เรามา มาเลยเย้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องนะคะแล้วเราจะ เราเล่นน้ำมาสนุกกันมากๆกันเลยนะคะ อันนี้คือห้องยายนะคะ นี้นะคะเป็นวันกลับของเรานะ อืม ไม่ใช่วันมานะคะวันกลับ นะคะ ก็คือตรงนี้กลับกันแล้วนะ กลับกันหมดแล้ว เอ๊ะอ่ะ กำลังค้นของกันนะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ช่วยนะคะ บ๊ายบาย